วันนี้ผมจะพามาชมกระบะขวัญใจมหาชนนะครับผมคันนี้บอกได้คำเดียวว่าคันนี้ลูกค้าไม่มีเครดิตสามารถออกรถ0 บาทได้นะครับผมที่สำคัญผมใส่แม็กจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยได้ฝากระโปรงม่อนซ่าด้วยนะครับผมจะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ3 2 1 Action สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีกระบะแบรนด์หลักขวัญใจมหาชนนะครับผมก็คือ D-Max ปี 2020 นะคันนี้วัยรุ่นชอบมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะขับซิ่งขับเดิมนะครับผมโคตรเท่โคตรหล่อนะครับผมนี่คันนี้เลยสำหรับคันนี้จะเป็น Isuzu All New D-Max Cab 4นะครับผมเกียร์ธรรมดาปี 2020 นะคันนี้ผมขายโคตรถูกนะครับผมเพียง 599,000 บาทนะครับผมนี่อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าคันนี้ผ่อนเท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปดีกว่านะสำหรับคันนี้นะผมก็ใส่แม็กจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมฝากระโปรงหน้าเป็นคาร์บอนนะผมนี่ ตัวนี้ผมแถมให้นะผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมแถมให้นะไปที่ไหนไม่ได้รถนะผมมาหาผมได้เลยสำหรับคันนี้กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าชุบโครเมียมนะผมนี่หล่อๆสวยๆเลยนะผมมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยมีวัดบูท60 ปอนด์มาให้นะผมสำหรับล้อของเขานะผมก็จะเป็นล้อแม็กซิ่งนะนี่สีน้ำตาลไหมนะผม โคตรสวย ซื้อไปขับดึงหน้าได้อย่างเท่นะผมขับไปรับสาวไม่มีอายใครแน่นอนนะสำหรับคันนี้สีขาวเดิมโรงงานทุกจุดนะผมเครื่อง 1.9 ก็จริงนะผมแต่พลานุภาพโคตรแรงนะผม150 แรงม้าเลยนะคันนี้โอเคเดี๋ยวเรามาต่อด้านข้างนะครับผมนี่ด้านข้างก็เป็นสีขาวมีสติ๊กเกอร์ Cab 4มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหรถอย่างสวยนะสำหรับลูกค้านะผมอยากขับแบบดึงหน้านะเอาฟิล์มตัวนี้ไปเลยหรือถ้าอยากได้แบบมืดๆเป็นส่วนตัวหน่อยผมติดให้ใหม่ทั้งคันนะครับผมนี่มีแก๊ปหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมของอาเกนะมอนซ่านะครับผมนี่ตัวนี้ผมแถมให้เลย ฟังเสียงโอ้โหรถอย่างใหม่อย่างสวยนะครับผมโอเคเรามาต่อด้านหลังกันเลยนะครับผมนี่ด้านหลัง ไฟท้ายก็จะโคตรสวยนะครับผม ก็ ตัวเปิดฝาท้ายนะผมก็จะเป็นชุบโครเมียมนะตรงนี้นะผมนี่แม็ก liner นะผมปาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะผมบางเฉียบนะผมปกตินะปกติถ้าแม็ก liner เดิมนะผมจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่แม็ก liner เดิมจะเป็นแบบนี้นะผมนี่มันจะใหญ่ๆมันจะคุมตรงนี้นะผมแล้วมันจะเป็นสีดำนะด้านข้างนี่มาดูตรงนี้ตัวนี้ผมก็ปาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะผมแม็ก liner นี่ เขาเรียกแม็กไลเนอร์ซิ่งนะผมนี่ผมทำมาให้แล้วเรียบร้อยนะผมไปทำใหม่ก็มีประมาณเกือบ 2,000 นะตรงนี้ก็ตอนนี้ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อภายในห้องโดยสารกันต่อครับโอเคครับเรามาถึงภายในกันแล้วนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าภายในสวยงามมากมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมเลขไมล์คันนี้โคตรน้อยนะครับผมเพียง 28,894 กิโลเมตรเท่านั้นนะแล้วก็เป็นเกียร์ 6 สปีด แอร์ manual ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมแอร์แบ็กคู่หน้าวัด boost 60 ปอนด์นะครับผมเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคันนี้โอ้โหรถโคตรสวยนะ ก็คือเจ้าของเขาดูแลมาดีมากเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงท่อนะ เสียงโคตรเล้า นี่ขับดึงหน้าโคตรหล่อครับผมโอเคก็สำหรับใครที่อยากขับดึงหน้าขับหล่อขับไปไหนไม่อายใครนะผมต้อง Cab 4คันนี้บอกได้คำเดียวว่าโคตรสุดครับโอเคครับเรามาถึงภายในห้องเครื่องกันแล้วนะครับผมนี่ โอ้โหเครื่องอย่างใหม่นะครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 cc ดีเซลนะครับผม4สูบ16 วาล์ว150 แรงม้านะมีระบบเบรก ABS มาให้แล้วเรียบร้อย คานหน้าเดิมแก้มข้างเดิมนะผมน็อตเครื่องไม่ขยับนะนี่แผ่นเพจมอกอยู่ครบนะผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจคันนี้ห้ามพลาดนะผมคันนี้ก็มีท่อมาให้ด้วย1ใบนะผมเป็นท่อซิ่งนะโอเคได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า D-Max สีขาวคันนี้นะผมต้องบอกไว้ก่อนว่ารถโคตรใหม่โคตรสวยใหม่โคตรน้อยของแต่งจัดเต็มนะผมโอเคสำหรับคันนี้จะเป็น ISUZU All New D-MAX CAB-4 นะครับผมเครื่อง 1.9 นะครับผมคันนี้เป็นปี 2020 นะผมเปิดราคาเพียง 599,000 บาทนะครับผม ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 1,500 บาทนะครับผมผ่อนอยู่ที่ 7 ปี 84 งวดนะสำหรับของแถมที่ผมจะมีให้นะครับผม 1 ประกันภัยบนท้องถนนแถมให้เลย 1 ปี 2 warranty เครื่องเกียร์ 3 ปีค่าจัดค่าโอน 4 บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 1 ปี 5 ทำสัญญาฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจเจ้า D-Max 4 ประตูคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 0812386699 น้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ